สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเว็บ บี เอส โอ นะครับผมเว็บ บี เอส โอ เว็บเดิมเว็บเดียวที่เล่นกันทุกวันเล่นกันเป็นประจำนะครับสำหรับเรานะครับโอเค วันนี้เราจะมารีวิวเกม slot นะครับ นี่เลยครับเกมนี้เลยนะครับ Chili Hunter นะครับอ่ะเข้าเกมมาแล้วหน้าตาเกมจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลือก bet ต่ำสุดเลยนะครับ พร้อมซื้อฟีเจอร์นะครับตัวนี้เลยอ่าในราคาเพียงในราคา หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ พร้อมเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะแตกไปเท่าไหร่นะครับ Chilling Hunter นะครับอ่ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ ที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับผมอ่ะมาสนุกด้วยกันได้มาร่วมสนุกด้วยกันได้เลยนะครับ กับเกมเกมนี้นะครับ Chilling Hunter นะครับผมไปลุยกันเลยครับอ่ามาถึงก็ Ultra Win แล้วครับ สุดยอดไหมนะครับโอเคเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องสะสมนะครับ chili เนี่ยตัวพริกเนี่ยครับขวามือบนนะครับเก้าอันนี้ เพื่อเปิดช่องที่หนึ่งนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เรามีหก หกอันแล้วนะครับพริกโอเคพริกมาอีกแล้วครับ ครบเก้าอันแล้วนะครับ เราจะได้เปิดช่องหนึ่งอีกช่องหนึ่งแล้วอ่ะเพื่อที่จะได้มาลุ้นคะแนนที่ได้มากขึ้นนะครับ ไปต่อกันเลยครับ สวยงามครับ เหลือ auto spin อีกเจ็ดครั้งนะครับ ตอนนี้ เราจะต้องสะสมให้ได้สิบสี่ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะเปิดอีกช่องหนึ่งให้ได้ ได้มาสิบเอ็ดชิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้หมวกคะแนนยังไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ ถือว่ามันก็สนุกนะครับ ดูแล้วมันก็ดูแบบเพลินๆสนุกดี auto spin ครั้งสุดท้ายนะครับ ได้เปิดช่องพอดีครับหนึ่งช่อง แต่เหลือเพียงแค่ครั้งเดียวครับ spin เรา ได้ Ultra Win มาครับผม ได้มาสามร้อยห้าสิบสี่นะครับ สวยงามเลยแบบนี้ สวยงามมากครับ งามๆเลยครับผมแบบนี้ครับ ไม่ธรรมดาจริงนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สี่พันสามร้อย นะครับ เมื่อตะกี้ตอนเราเข้ามาเรามีอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับผม เออ มาไวไปไวนะครับ วันนี้มาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอไปซื้อฟีเจอร์กันอีกครั้งหนึ่งเลยดีกว่านะครับ อ่ะ กด power ได้นะครับ ซื้อฟีเจอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าว่าครั้งนี้เราจะแตกกันอีกไหมนะครับ สนุกดีครับส่วนตัวเออเพราะว่ามันมีการแบบสะสมไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวพริกเนี่ยเพื่อที่จะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งเพื่อที่เราจะได้คะแนนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกเพิ่มอีกตั้งสองช่องเนี่ยเออแล้วโบนัสเราก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่มันก็ต้องมานั่งเสียเวลาสะสมอีตัวพริกอีก กว่าจะครบนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงอีกครับว่า เราจะได้เร็วไหมนะครับ โอเคได้มาอีกหนึ่งอันนะครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับ มาหน่อยครับมาหน่อย อย่าทำให้ผิดหวังครับผมโอ้โหเหลือเพียงแค่ห้าครั้งสุดท้ายแล้ว ได้มาเก้าชิ้นแล้วนะครับโอเคเราได้เปิดอีกหนึ่งช่องแล้วแต่ spin เราเนี่ย free spin เราเหลือเพียงแค่สามครั้งแล้วครับโอ้น่าเสียดายมาก ได้มาสิบเอ็ดอันแล้วครับ โอเค สิบสามอันนะครับผม สิบสี่อันครบพอดีครับแต่ว่า spin เราเหลือเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้ว มาเพื่ออะไรครับแบบนี้โอ้โหจบเลยครับ อ่าอ่าอ่า สักนิดนึงนะอ่ะ มาไหมครับได้มาเท่าไหร่ครับได้มาห้าสิบสี่เองครับสำหรับตานี้นะฮะ โหน่าเสียดายมากเลยครับมันดันมาเปิดอีกช่องนึงเนี่ยตอนที่เราแบบเหลือ free spin อีกแค่ครั้งเดียวเอง มาเพื่ออะไรนะครับแบบนี้ ไปแล้วครับเดี๋ยวผมขอ spin ไปเลยยาวๆห้าสิบตาแล้วเดี๋ยวครบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมขอซื้อ feature อีกรอบหนึ่งแล้วกันแล้วก็ ไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ auto spin มาครบกันแล้วนะครับห้าสิบครั้งเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อ feature เลยนะครับ มาแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะฮะรอบนี้ ไปเลยครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วคาวบอยหนุ่มนะครับผม มาครับได้พริกมาอีกแล้วสามชิ้นนะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Chili Hunter นะครับผมที่เว็บ บี เอส โอ Casino นะครับเว็บเดิมเว็บเดียวที่เล่นกันทุกวันนะครับเล่นกันเป็นประจำเลยนะครับผมอ่ะ ถ้าอยากมาสนุกมาสนุกกันได้เลยนะครับที่เว็บ บี เอส โอ นะครับผมมาสนุกด้วยกันนะครับมาร่วมสนุกกันเลย ครับผมไปกันต่อเลยครับเหลือเจ็ด spin นะครับตอนนี้ ได้พริกมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีพริกอยู่ห้าอันนะฮะ มาแล้วครับพลิกได้มาทั้งสิ้นสิบอันแล้วโอเคเปิดอีกช่องแล้วแจมๆครับแบบนี้แจมๆมาครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าเลยแค่สี่อันเราจะได้เปิดอีกช่องที่สี่แล้วครับ มามา จะมาไหมครับแบบนี้ โอ้โหไม่มาแน่ๆเลยเหลืออีกแค่ไม่กี่ครั้งเองครับสปิน ได้มาสิบสามแล้วตอนนี้ อีกชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับ จะได้เปิดประตูอีกประตูหนึ่งนะครับผม สนุกดีนะครับสำหรับเกม Chili Hunter นะฮะ มันมีลูกเล่นให้เราด้วยครับ โอ้โห โบนัสแตกไปครับแบบนี้ ไม่มานะครับได้แค่สามประตูครับได้แค่สามบานนะฮะสำหรับครั้งนี้นะครับผม น่าเสียดายมากเลย ได้มาเพียงแค่เก้าสิบแปดเท่านั้นเอง โอ้โหคุ้มไหมครับเนี่ยแบบนี้ตังก็เสียนะครับ แต่ทำไมไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะฮะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเออผมจะขอซื้อนี่แล้วกัน fast forward อ่าขวามือนี้เลยครับ fast player นะครับ future ตรงนี้เลยขอสี่สิบแล้วกันนะครับขอให้มันเล่นอัตโนมัติไปเนี่ยสี่สิบครั้งนะครับโดยที่เราไม่ต้องหมุนเองนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้กลับมาเท่าไหร่นี่ ให้มันให้คอมเนี่ยครับเล่นให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องกดเล่นเองอ่าเราอาจจะได้ลุ้น ระหว่างที่มันคอมมันเล่นให้เนี่ยเราอาจจะได้มีสิทธิ์ลุ้นโบนัส free spin ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้โบนัส free spin ไหมนะครับแล้วเราจะได้คะแนนกันไปเท่าไหร่ครบสี่สิบครั้งเมื่อไหร่นะครับ โอ้ย โอเคครับได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ อ้าว โอเคครับพร้อมกับเราได้ free spin มาด้วยนะครับแบบนี้ ในระหว่างที่เล่นเมื่อกี้นะครับเราได้ free spin มาด้วยนะครับหนึ่งตา อ่าระหว่างที่ให้เครื่องเล่นให้เมื่อกี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ไหมสำหรับครั้งนี้นะครับผม การ fast forward ไปเมื่อตะกี้นะครับ ดูซิว่ามันจะทำให้เราเนี่ยพลิกกลับมาได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สี่พันหนึ่ง นะครับผมแต่ตอนเข้าเกมมาเนี่ยเรามีอยู่ สามพันเก้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เหลือสปินอีกแค่เจ็ดครั้งนะเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราได้พริกมาแล้วแปดเม็ดนะครับผม โอ้ยประตูบานที่สามเปิดแล้วครับตอนนี้พริกได้มาอีกแล้วได้มาทั้งสิ้นสิบสามชิ้นโอ้ยสวยงามเดี๋ยวประตูบานที่สี่จะเปิดไหมเดี๋ยวเรามาลุ้น เหลือแค่เม็ดเดียวเองเนี่ย โอ้โหมาเลยครับสองเม็ด ตามคำขอตามคำเรียกร้องนะครับ ไปเลยครับเปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะครับประตูโอเคประตูบานที่สี่เปิดแล้วนะครับ มาเลยครับโอ้โหจัดไปครับ Ultra Win แล้วครับผมได้มาสามร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้นะครับสวยงามนะครับแบบนี้ อ้าว Ultra Win อีกแล้วอีกครั้งแล้วนะครับ Ultra Win นะครับได้มาแปดร้อยเจ็ดนะครับสำหรับตานี้นะครับ โอเค spin เราหมดไปแล้วนะครับ Total Win เนี่ยเราได้มาทั้งสิ้นแปดร้อยเจ็ดบาท ว้าว ยอดมากเลยนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องเลยแบบนี้ โอ้ยเฟี้ยวเลยแบบนี้ครับนะแหลมเลยแจ่มมาก โอเค ผมว่าผมควรพอดีกว่าเออ เราได้มาแล้วนะตอนนี้นะตอนแรกเนี่ยตอนที่เรา เข้ามาเริ่มเล่นเนี่ยเราได้เรามีอยู่ สามพันเก้าร้อย บาทตอนนี้เรามีเราได้มาเนี่ย เกือบ ห้าพัน และ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเกือบ ห้าพัน แล้วครับ โอเคผมผมว่าผมพอดีกว่านะครับ ได้มาแล้วเราก็ควรจะเลิกนะครับผม อย่าเพลินอย่าเพลินเพลินเล่นต่อเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับในการเล่นครั้งนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้เนี่ยไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราจะเล่นเกมอะไรแล้วจะสนุกกันขนาดไหนแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับผม